สวัสดีค่ะ พอดีวันนี้มาเจอน้องที่เขาเคยวาดการ์ตูนให้อ่ะค่ะ ก็เลยมาใช้บริการเขา น้องเขาวาดก็ภาพเป็นภาพเหมือนนะคะ ภาพเสมือน <laughs> ก็ประมาณประมาณแบบนี้ค่ะ หกสิบบาท หกสิบบาทต่อภาพนะคะ จะเหมือนหรือไม่เหมือนก็ ก็บอกน้องเขาได้เนาะ จะเอาแบบเหมือนหรือเอาแบบไม่เหมือน <laughs> อะไรนะ <laughs> วันนี้เรามาใช้บริการ <laughs> วันนี้เรามาใช้บริการน้องด้วย <laughs> ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ น้องเขาทำเร็วมาก เขาวาดแป๊บเดียวค่ะ ใครเจอเขาก็อุดหนุนเขาได้นะคะ ใช้บริการกับเขาได้เลย เขาเขาก็ไปตามตามงานนะเนาะ ไม่ได้ประจำ <laughs> เสร็จแล้วเหรอลูกเหรอ
เสร็จแล้วครับ
เออโชว์ให้พี่หน่อยดิ โอ้ <laughs> น้องคนนี้เลยค่ะ <laughs> น้องชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อบิงครับบิงโก
น้องบีเนาะ น้องบีเขาวาดตามตามงานต่างๆอะค่ะ ก็อุดหนุนเขาได้นะคะ ภาพสวยงาม แป๊บเดียวค่ะ วาดไม่นาน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมอุดหนุนน้องเขานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ